โทษทีครับเมื่อกี้ เผลอมันดับไปครับ ไอ้แบบ ตัวเครื่องมันดับครับเลยตัวถ่ายก็เลยจบคลิปไปเลย กินนมดีกว่าย่าเรียกมาให้ห้าว กินทำไม ไปกินข้างหน้าเดี๋ยวว่าช็อกโกแลต เล่นดราก้อนซิตี้ ติฉันมันไม่มีอะไรดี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  โอเคก็มาเริ่มดราก้อนซิตี้อีกแล้วนะครับ ที่ทำไมไม่มีเสียง โอเคครับ โธ่เสียงมันก็ดังดัง ขนมมันแกะตรงไหนฟะเนี่ย ลด 97% เลยวะ ได้แล้วได้แล้วอะไรอ่ะ เท่ามังกร มอยอินเทอร์เน็ตหายไปไหนนักหนา พี่ เชื่อมอยู่ไหมพี่ เออเชื่อมอยู่ ทำกับข้าวให้มันกินดีกว่า โอ้ มันกับบุกาโตกาบุกา มันแกะตรงไหนฟะเนี่ยหนมนี่ โอเค โอเคโอเค โอเคโอเค แกะตรงนี้ไอ้นี่สิครับ โตกะบุกะ โตกะโตกะ โตกะโตกะ หาฮูฮา เอาอะไรดีวะ นี่ไป นี่ยัดไปอีก เอามานี่ ลูกนี้อบ โอเคได้แล้ว กินไปร้อนๆนี่แหละ ไม่รู้สึกรสชาติ ร้อนมันหายร้อนก่อน นี่ไงถึงเอาลูกสำรองมา ลองให้มันร้อนดูก่อน โอ้ได้แล้วได้แล้ว เขาดูบ้า อ้ำ อร่อย ปั่นเลย ยังอร่อยเลยค่ะ กำลังทายอยู่ ปั่นไปก่อน เสร็จแล้ว นั่งดู แลมดิ ของกินนะ แลม ไม่เห็นเลย เว็บ อืม อืม
ไม่เก็บเลยมาจะตู้เย็นมาอาทิตย์เนี่ย เย็นกว่าเนาะ
อืม
เย็นมาแล้ว
ฮะ
เย็นมาแล้ว